สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่ๆคันนี้เลยที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เป็นรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี่เองนะครับ นี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะผมก็เอามาถ่ายคลิปรีวิวให้พี่ๆชมเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด หรือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นรถที่เข้ามาปุ๊บก็ปัดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็จับมารีวิวถ่ายรูปให้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด ตัว G โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมเลขไมล์นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน โล โอ้โห ผมบอกเลยโคตรสุดนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ คันนี้เรามีประวัติเช็คศูนย์ทุกอย่างมีให้ครบนะครับ เป็นรถมือเดียวไมล์แท้นะครับพี่ๆนะ ดูครับโคตรสวย ตัวนี้ถ้าถามว่าท็อปกว่าตัวนี้มีไหม มันก็เป็นตัว Rocco แล้วครับพี่ๆ เพราะว่าตัวนี้เป็น สองจุดแปด ตัว G และถือว่าท็อปสุดเกือบเท่า Rocco และโอเคนะครับพี่ๆนะ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยตัวท็อปนะครับพี่ๆ ตัวท็อปเลย นี่กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำ piano black ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อม แต่ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับนะ หรือถ้าพี่ๆอยากเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ก็เปลี่ยนได้ประมาณงบประมาณอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ ถึง สองพันห้าร้อย เบิกศูนย์ใหม่นะครับ แต่ถ้าต้องการยังไงใช้งานแบบตัดหมอกจริงๆนะ สีเหลืองมันใช้งานได้ดีกว่านะครับ ไฟสีเหลืองเวลาฝนตกถนนยางมะตอยถนนดำนะครับ ไฟสีขาวนี่ผมมองเลยแทบมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าเป็นไฟหลอดฮาโลเจนธรรมดาก็มองเห็นสว่างชัดเจนกว่าแน่นอนนะครับพี่ๆ นี่ครับสีสวยครับตำหนิมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เราก็มีรอย question mark นี่คือคำตำหนินะครับ นี่ครับ มีเศษหินกระเด็นใส่ เดี๋ยวจัดการเก็บสีให้ชิ้นนี้นะครับ ฝากระโปรง แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้มาแล้วบอกเฮ้ยผมอยากได้สีเดิม เศษหินแค่เนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ เพราะว่ามันไม่มีใครมานั่งจ้องมองรถผมขนาดนี้ ใกล้ขนาดนี้จริงๆครับ ถ้ามองไกลๆมันไม่เห็นนะ แต่ถ้ามองใกล้ๆมันจะเห็น อ่า แต่ถ้าพี่ๆอยากได้สีเดิมเก็บไว้ก็บอกนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องเก็บให้นะ แต่ถ้าพี่ๆอยากให้ผมเก็บยังไงทางร้านผมเก็บแน่นอน เพราะว่า คิว ซี เรา mark ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ต้องเก็บฝากระโปรงชิ้นนี้ให้พี่ๆนะ เพราะว่าเนี่ยแค่เศษหินกระเด็นใส่พวกเนี้ยเราเก็บให้หมดนะครับพี่ๆ นี่คือการทำรถหนึ่งคันนะ ให้มันออกมาใหม่ที่สุด ให้คุณลูกค้าที่ซื้อไปคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ได้รถที่น่าภูมิใจที่สุดนะครับ คือรถสวยเหมือนออกห้างป้ายแดงนั่นเองนะครับ ส่วนนี่นั้นล้อด้านข้างนะครับ เป็นยางดันลอปนะ ยางก็น่าจะเป็นปี สิบเก้า นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาปียางแป๊บหนึ่งอ่าใช่แล้วครับพี่ๆนี่ปี สิบเก้า นะครับ ก็ดอกยังเหลือหนาๆนะ แต่คุณภาพมันเริ่มจะไม่ได้นะ เดี๋ยวเรื่องยางใหม่ ปียี่สิบสองปียี่สิบสามมาคุยที่ร้านเดี๋ยวจัดให้นะครับพี่ๆนะเรื่องเล็กน้อยยางสี่เส้นเนี่ยเรื่องเล็กน้อยผมพูดเลยเพราะยางปีสิบเก้านี่มันปียี่สิบสามยางสี่ปีแล้วคุณภาพมันเริ่มจะไปแล้วต่อให้ดอกยางมันเหลือเยอะแบบนี้ก็ตามนะเพราะว่ารถมัน ไม่แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนี่ครับยางปีสิบเก้าก็คือยางติดรถนั่นแหละก็ตามเลขไมล์เลยครับสภาพยางก็ตามเลขไมล์นะครับดอกเหลือเยอะแต่แค่คุณภาพมันสี่ปีแล้วมันก็น่าจะไม่ไม่เรียกอะไรนะ ไม่คงทนแล้วเริ่มแตกลายงาแล้วนะครับเดี๋ยวจัดการให้เรื่องยางเล็กน้อยนะครับนี่โลโก้ Hilux สองจุดแปด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีด้านข้างนะครับสีบรอนซ์สวยเดิมโรงงานสีบางเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทีละจุดนะครับว่าตรงไหนต้องเก็บบ้างนะมาดูพร้อมกันเลยเพราะคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูก่อนหน้านี้นะครับพี่ๆนะผมขับมารีวิวเลยแต่ คิว ซี เรา จัดการเรียบร้อยแล้วว่าตรงไหนต้องเก็บบ้างนะเดี๋ยวเราก็จะเห็นสติกเกอร์แล้วกันนะครับส่วนด้านในนะครับนี่เลย เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ โลนะครับมี cruise control นะครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้ควบคุมเรือนไมล์ฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้ก็นี่ครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับเกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีหมดนะครับแอร์ก็เป็นออโต้ดิจิตอลนะครับแล้วก็ขับสองขับสี่ก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับโคตรคุ้มโคตรสวยนะครับ และคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับก็มีปุ่ม Engine Start แบบนี้นี่เองนะครับนะพี่ๆนะก็ส่วนตัวเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ ถ้าถามว่าแตกต่างจาก Rocco ยังไงก็ Rocco จะเป็นอ่าเพดานสีดำด้วยแต่นี่เป็นเพดานสีเรียกอะไรสีเบจนะครับพี่ๆนะก็เป็น two-tone อยู่ถ้าเป็น Rocco ก็จะเป็นสีดำแล้วอาจจะมีพวกชุดแต่งที่เป็นสีดำเพิ่มเติมขึ้นมาสีดำ piano black ประมาณนั้นนะพี่ๆนะคันนี้ก็เกือบจะ Rocco แล้วแหละอีกนิดเดียว <laughs> ก็เป็น Rocco แล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับที่นั่งด้านหลังนะ นี่ครับ นี่คือสภาพที่นั่งด้านหลังนะครับแล้วก็แอร์หลังก็มีมาให้นะครับสำหรับตัว G นะ นี่ครับสภาพสวยๆครับเบาะแน่นๆหนาๆนะครับแบบนี้เลย โอเคนะครับมีที่วางแก้วมีที่พักแขนให้ด้วยมีตัวยึดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรถตัวสูงผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เราอาจจะขึ้นลำบากก็มีตัวนี้ครับ ช่วยพยุงขึ้นรถนะครับผมนะ มีตัวมือจับที่เสากลาง ส่วนคันนี้ติดตั้ง Carryboy มาครับพี่ๆถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับแต่ทางร้านเราก็ให้ไปแบบนี้เลย Carryboy แถมให้ฟรีๆเลยครับ ไม่ถอดออกนะครับพี่ๆไม่ชอบก็เอาไปถอดขายได้เลยนะครับหรือจะถอดเก็บไว้ก็ได้นะครับเผื่อฤดูฝนก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์จาก Carryboy นะครับนี่ครับ Hilux ตัว G Revo นะครับโคมไฟท้ายสวยๆไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะครับ ดูด้านหลังนะครับกล้องถอยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องถอยที่หน้าจอเดี๋ยวผมค่อยขึ้นภาพให้ดูนะครับพี่ๆนะนี่คมชัดเลยทีเดียวนะครับส่วนโคมไฟท้ายก็จะประมาณนี้ครับสวยๆนะครับ Carryboy ด้านในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อน เปิดได้ปะมันต้องเอากุญแจมาชะมาไขอ๋อกุญแจอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมลองดู <laughs> เปิดไม่ได้นี่แย่นะ แต่ผมว่ามีกุญแจอยู่แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่ๆนี่ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับพี่ๆนะ นี่ สำหรับแคดดี้บอยนี่ครับกุญแจอยู่นี่นะครับนะ กุญแจอยู่ในมือผมแล้วก็กุญแจรถนี่เป็น keyless แบบนี้เลย แคดดี้บอยนะครับ โอเค นี่ครับ ปึ๊บ เปิดให้ดูครับแคดดี้บอย นี่ครับสวยๆครับแม็กไลเนอร์ด้านในสภาพสวยๆโช้คต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับพี่ๆออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะพี่ๆนะตัวขับสี่ สองจุดแปด แบบนี้ ออกห้างป้ายแดงเป็นล้านเลยนะครับพี่ๆนี่ นี่คือสภาพรอบคันรถสวยเข้าใหม่ที่ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นรอยนิดเดียวนะครับพี่ๆนะเนี่ย สองสองสองจุดประมาณนี้เองเดี๋ยวเก็บจัดการให้นะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงครับเราเก็บให้ทุกรายละเอียด ให้สวยที่สุดนะครับให้พี่ๆได้รถที่สภาพใหม่ที่สุดเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับยังไงก็ ฝาก Revo สี่ประตู โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้คันนี้ไปด้วยนะครับรถสวยหายากนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีสำหรับร้านนะครับพี่ๆนะใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยขอให้รีบนิดนึง เพราะว่าถ้าคลิปนี้ on air ไปแล้วผมไม่รู้ว่าใครสนใจบ้างยังไงบ้างนะครับพี่ๆนะแต่ถ้าใครหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดครับรถสวยผมการันตีได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอยากดูรถรุ่นไหน หรืออยากชมรถรุ่นไหนให้ผมรีวิวรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้ครับพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนะหรือ add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยเบอร์โทรก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ